ผักกุ่มฝรั่งที่คนไทยที่ต่างประเทศเรียกกันนะคะ แท้จริงแล้วเป็นดอกของเมเปิลนะคะ ซึ่งเมเปิลนี่จะมีหลายแบบนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็น Norway maple นะคะ ซึ่งดอกจะออกสีเขียวเหลืองนะคะ ในหนึ่งก้านนี่มันก็จะมีหลายๆดอกนะคะ ต้นก็จะสูงประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะคะ เป็นต้นที่ขึ้นไปสูงเลยนะคะ จะออกในฤดูใบไม้ผลินะคะ จะโดดเด่นมากนะคะ สีสวยจริงๆเลยนะคะ ซึ่งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็นิยมนำมารับประทานหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเอามาลวก เอามาทอดในไข่เจียว หรือว่าเอามาดองรับประทานนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ทยาจะได้ลองกินผักชนิดนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยจริงๆนะคะ ส่วนตัวก็เอามาทำเป็นไข่เจียวเนี่ยแหละค่ะ รสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับชะอมนะคะ แต่ว่า ผักเนี่ยมันจะหวานนะ มันจะหวานแล้วก็หอม แต่ว่าแค่ texture ของมันนะคะ รสสัมผัสของมันจะคล้ายๆกับไข่เจียวใส่ชะอมนะคะ เพื่อนๆก็ลองลองรับประทานดูนะคะ เผื่อจะติดใจนะคะ โดยส่วนตัวชอบมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับผักป่าเห็ดป่าต้นไม้ดอกไม้ป่าในต่างประเทศนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ